แม่ชีสี่คนได้เข้าไปสารภาพบาปกับบาทหลวงที่ในโบสถ์แห่งหนึ่ง แม่ชีคนที่หนึ่งสารภาพบาปว่า หลวงพ่อเจ้าคะ อีฉันได้บังเอิญว่าไปเห็นของลับของผู้ชายเขาโดยไม่ตั้งใจ อีฉันจะล้างบาปของอีฉันได้อย่างไร บาทหลวงก็บอกกับแม่ชีคนนั้นว่า เจ้าจงไปล้างหน้าล้างตาของเจ้าที่บ่อน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ที่หน้าโบสถ์นู่นเถิด แม่ชีคนที่สองก็สารภาพบาปว่า หลวงพ่อเจ้าคะ อีฉันได้บังเอิญว่าไปจับของลับของผู้ชายเขาโดยไม่ตั้งใจ
Wow.
อีฉันจะล้างบาปของอีฉันได้อย่างไรเจ้าคะ เจ้าจงไปล้างไม้ล้างมือของเจ้าที่บ่อน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ที่หน้าโบสถ์นู่นเถิด แม่ชีคนที่สามก็สารภาพบาปว่า หลวงพ่อเจ้าคะ อีฉันได้บังเอิญว่าไปมีสัมพันธ์ลึกซึ้งกับผู้ชายคนหนึ่งเข้าโดยไม่ตั้งใจ อีฉันจะล้างบาปของอีฉันได้อย่างไรเจ้าคะ และก่อนที่บาทหลวงจะบอกให้แม่ชีคนที่สามไปล้างบาป แม่ชีคนที่สี่ก็พูดสวนขึ้นมาก่อน อย่าเพิ่งให้เธอไปล้างบาปนะเจ้าค่ะหลวงพ่อ ขอให้อีฉันได้บ้วนปากก่อนเถอะ